ตอนนี้โมก3ตัวเพื่อน
จะไปทำไมเออว่ะมึงก็โมกกูก็โมกไอ้เหี้ย ไอ้คือก็โมก <laughs> ทีมโมกมหาอะไรแบบ
ทีมมกมก
กูโมกตรงนี้ แล้วก็โมกตรงนี้พวกมึงจะโมกตรงไหนกัน
กูจะโมกตรงนี้ รอโมกมึงหมดอ่ะกูโมกต่อ
อุ้ยมันอยู่นี่คิวใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยอ่ะ
Nope, nope. Nope, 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 nope.
คิว คิว
กูได้แต่เล่นลูกซองไอ้สัสเอ้ย
คิว
กูขอโทษ วันนี้กูไม่มาจริง
อีคิว
อะไรเปียก
ทำอย่างนี้ไม่ได้
กูขอโทษ
น้อยใจอ่ะแม่งไอ้ห่า สกอร์ศูนย์มันก็ไม่มาดิอย่างเงี้ยโอ้แม่ง มันอยู่นี่มันอยู่นี่ช่วยด้วย เออ ตายเลย
ทุย
เฮ้ยเกินใหญ่กูเห็นศพมึงที่ไหนนะกลัวไฟเผาเลยอ่ะ ชนะแล้วตาเนี่ย
Joke's over. You're dead.
โอ้ยคิวเก็บเอาไว้หน่อย
ทุย
เฮ้กูชอบมึงว่ะเพื่อน
สโมกไม่มีเลยเมื่อกี้เพื่อนกูตายตั้งแต่ต้นเกมอ่ะไม่รู้ใครนะ
อะไรแหมพูดเกี่ยวกับตัวมึงไม่ใช่สโมกไอ้คุย
เอากูสโมกไปแล้วสโมกมันไม่พอ เราต้องการสโมกมากกว่านี้
วายอีกไม่โดนไอ้โง่
วายตายโง่
ไอ้ อ๊อฟ
โอ้โหออฟโคตรเท่ออฟโคตรเท่
ไหนไหนไหน รัก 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 โง่
เวน
ไอออฟนั้นแหละที่เราอยากได้มาตั้งนาน
อะไรมาล่ะ
ไม่มีใคร นานๆอยากเล่น ตั้งแต่เล่นเลยตัวทีมไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าร้องเฮ้ยเฮ้ยอย่าร้องไห้
จริงมัน มอง
One enemy remaining.
โอ้โห
เอาไม่ให้คิวกูบ้างวะกูอยากได้คิวเหมือนกันนะเว้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะ
มีเหมือน
Switching sides.
ก็บอกเนี่ย
ฮะอะไรนะคือ
มีเหมือนไม่ได้เล่นอ่ะยิงกันหมดเลย
โทษทีพอดีบุกโหดไปอ่ะโทษที
นี่เห็นสองที
หัวแตกหัวแตก
เยอะถอยถอยถอย
โอเคถอยถอยถอยแล้วครับถอยแล้วครับถอยแล้วครับ โอ
ไปจ้า
้ เมื่อกี้กูถอยไม่ได้คือเมื่อกี้กูถอยไม่ได้จริงๆนะ
ไม่เป็นไรถ้าถอยไม่ได้ไม่เป็นไร
กูโดน
ขอแค่ ตัวอยากถอยแค่นั้นก็พอละ
กูพยายามถอยอะเมื่อกี้มันก็เห็นคือว่ากูพยายามถอยแล้วคือใช่ไหม
กูสายโยนไปให้ กูโยนปืนไปให้คือใช่ไหม
เนี่ยกูวิ่งมาถอยตรงนี้เว้ย
กูโยนปืนไปให้คือแล้วกูก็ไม่ได้เก็บปืนตัวเองไอ้เหี้ย
แล้วกูก็มาตรงนี้แล้วมันก็แฟดใส่กูตรงเนี้ยกูนี่น้ำตาปริบเลยไอ้สัตว์
ไม่มีใครกล้ามาแล้วอ่ะ เจอไซเฟอร์โนสอง
โนหนึ่งอ่ะ
เดินโนหนึ่งแบบป้า
โอ้โห
ไอคิวก็นึกว่าไอคิวนึกว่าแบบเฮ้ยกูแน่เลยไอคิวแอคแล้วอ่ะเมื่อกี้เออพวกมึงชาร์จออกมาเฮ้ยพวกมึงเต่าปะเนี่ย
รู้
ไอพวกเต่า
ตอนนี้ ขาดแคลนก่อนต้องเก็บดีๆ
Spike planted. One enemy remaining.
อย่างเอาอีคิวอย่างเอาอีคิวเก็บไอ้นี่มาฝากหน่อย ไอ้เนี่ยขวาขวาอยู่ขวา
ชื่อไม่ชิป อันนี้
โอ้โหไอ้คือ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง เจอละ
อ่ะเอาอะไร
เกินอย่าเออแต่มันตายกูก็ไม่ไปซ้ำอ่ะพอดีเป็นคนแบบมีมารยาทแล้วก็ศีลธรรมพอ
คนดี
มองมองมันมองมัน
คุย
Match.
โอ้โหเข้าหัวเม็ดเดียว
อุ้ย คิวอ้าวคิวไปแล้วนี่หว่า
เขียวไปแล้ว
I know exactly where you
Spike down A.
ไม่ได้วะ
ไอเปียเลือดเหลือสาม เหลือสามก็ไม่หวั่นเว้ยเปียสู้เขา
เปียขึ้นเฮเว่นแล้วให้คิวเข้าทางช็อต แล้วต่างคนต่างดู
Spike planted.
นั่นจะขาคนปะวะไม่ใช่
Last player standing.
นี่แถบ ลองสองเลย
ดูท้ายด้วย อ่ะสองเลย
แล้วก็สองนี่ไง
One enemy remaining.
อีกเลย สโมกปิดสโมกปิดแล้วรอมันออก
ตี
Shameful performance.
อย่างเอาอ่อนให้เขาหน่อยก็ได้นะครับความจริงอะ หยอกหยอก
What's another death?
ชอบว่ะ
Clutch.
นูบมันด่าเรานูบแต่มันเอาเราแค่ได้แค่สอง
Defenders win.
ขาทุย
งง จีจี อะไรอ่ะเปียะพอมึงมามันไม่หนุกแบบว่าเปียะมันง่ายเกินไปอ่ะเปียะ
ไอ้สัตว์จับมันเป็นเหล็กไง
ต้องช็อตโอดิน ที่เราเกือบพลิกกันได้อะเพื่อน
โอ้โห มันพลาดตรงที่ไอ้เชฟมันบอกว่าเนี่ยดี